สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา อธิบายในเรื่องของ คนที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ หรือว่าคนที่ต้อง ไป คนที่ต้องไปต่างประเทศค่ะ ช่วงนี้คือทุกสายการบินเขากำหนดว่าจะต้องมีใบรับรองแพทย์ รับรองสุขภาพโควิดก่อนขึ้นเครื่องนะคะ ทีนี้ศูนย์บริการ ตรวจสุขภาพเพื่อเดินทางไปต่างประเทศณตอนปัจจุบันก็คือ ที่ ต่างประเทศยอมรับค่ะก็คือจะมีที่เดียวก็คือจะเป็นศูนย์บริการทางการแพทย์สาขาโรงเรียนเรวดีนะคะของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะใครที่จะเดินทางไม่ว่าจะ ไปไหนก็แล้วแต่คือต้องไปขอใบรับรอง แพทย์ที่นี่นะคะการเดินทางไปที่นี่ก็คือไปได้หลายหลายอย่างจะไปรถส่วนตัวแต่ว่าอันนี้จะคุยเรื่องคนที่ต้องใช้รถสาธารณะน้องๆที่จะต้องเดินทาง ไปขอใบรับรองแพทย์นะคะก็คือถ้าเกิดเป็น BTS ไปลงสาขาไปลงสะพานควายนะคะแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไป ประมาณ50 บาทนะคะแล้วก็จะมีถ้าเกิดเป็น MRT จะลง สถานีปฏิพัฒน์นะคะแล้วก็หรือไม่ก็กำแพงเพชรหรือไม่ก็เตาปูน แต่ว่าลงสถานีไหนก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ต่อเข้าไปอีกนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคนที่จะไป ต้องการใช้แล้วก็ ด่วนๆเนี่ย ที่นี่จะตรวจวันนี้คือ เราก็จะได้ผลพรุ่งนี้นะคะไม่มีได้เลย ก็คือตรวจวันนี้พรุ่งนี้ถึงจะรับผลแล้วก็บินได้แต่ว่าส่วนใหญ่เขากำหนด48 ชั่วโมงหรือก็3วันก็70กว่าชั่วโมงอันนั้นก็คือยังใช้ได้ค่ะเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในสโคปที่สายการบินเขากำหนดอันนะคะ ตอนนี้ทุกสายการบินกำหนดหมดเลยต้องใช้ใบรับรองแพทย์ ยื่นก่อนขึ้นเครื่องนะคะแล้วก็ไปถึงนู่นก็จะกักตัวหรือไม่กักตัวนี่ขึ้นอยู่กับปลายทางเขาเป็นผู้กำหนดอาจจะมีการวัดอุณหภูมิตรวจร่างกายที่สนามบินปลายทางนะคะก็คือเดี๋ยวจะแปะในส่วนของลิงก์ศูนย์ตรวจสุขภาพนะคะไว้ให้ แล้วก็เอกสารที่ต้องใช้ก็คือรูปถ่ายแล้วก็ สำเนาพาสปอร์ตนะคะ ที่จะเอาไปยื่นเพื่อที่จะตรวจโควิดนี่แหละนะคะโอเคฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดใครต้องการใช้เอกสารใบรับรองแพทย์เพื่อเดินทางออกต่างประเทศก็ ที่นี่ค่ะ เดินทางได้หลายทางนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ